วัสดีครับกำปั้นจะมารีวิวขนม มีขนมอันนี้ด้วย ขนมกลมๆด้วย ขนมมีขนมแต่มีด้วย
ไก่ป๊อปฝีมือน้องบีมก็เสร็จแล้ว
ดูตลาดมันนะ มันจะเป็นปลาหมึก ยังไม่เคยกินเลยเคยกินกับไม่เคยกินได้ไปก่อนเลย
ขนม
ยังไม่เคยกินไปก่อนเลย เห็นจริงๆยังจะไม่เคยกินเลย
อ๋อเหรอ
เอาเร็วๆ
เอาเร็ว
หายคิดมากเลยนะ โอ้โห
เอารีวิวกินขนมให้เพื่อนดูด้วย กินขนมให้เพื่อนดูด้วยรีวิวแล้วนี่กินขนมอันนี้จะบอกถ้าเพื่อนๆอยากกินให้ไปซื้อที่เซเว่นนะ
อร่อยมากไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้กดไลค์ได้ด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ
อะไร
มันบอกสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ไม่สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนนะ
ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
สวัสดีครับไปดิ
ครับ